โอ้ fin! Vänta får se mellom misen eh, platsen du räcker alltid. Kanske de finns. สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้ไปทำงานด้วยหิมะโปรยปราย ชอบมากเลยค่ะ ยังไงเรายังคงเป็นบ้านนอกที่ตื่นหิมะตลอดเวลา มาอยู่ที่นี่เป็นปีนี้เป็นปีที่ สิบสี่ ปีหน้าจะเป็นปีที่ สิบห้า แล้วนะคะ แต่ทุกครั้งที่เห็นหิมะตก ขาวฟูแบบนี้ ชื่นใจใจละลายมากเลยค่ะ เวลาตกมาแบบนี้หิมะจะมีลักษณะหลายแบบด้วยกันนะคะ แบบนี้ดิฉันเรียกมันว่าขาวฟู มันจะตกมาแบบเป็นขาวขาวฟูฟูเหมือนในหนังการ์ตูนเลยค่ะ แล้วมันก็จะขาวเต็มพื้นที่แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะตกมาช้าๆ บางวันหิมะจะตกมาเป็นก้อน พอตกลงมาถึงพื้นแล้วจะเป็นน้ำ แบบนั้นก็คือมันจะไม่เกาะตามพื้นตามต้นไม้ขาวๆฟูๆแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าแดดดีๆ เราจะเห็นหิมะเกาะบนต้นสนสวยมาก เหมือนในภาพนิยาย เหมือนในการ์ตูนเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีแสงแดดเลยจ้า วันไหนที่แสงแดดสวยๆ ก็จะพาไปชมวิวหิมะสวยๆนะคะ ส่วนวันนี้ตกมาแบบขาวฟู สวยงามมากเลยค่ะทุกคน มาถึงสถานีรถไฟออสโลเอสแล้วนะคะ วันนี้ปลอมตัวมา ทุกคนที่บ้านเราหิมะตก พอมาถึงออสโล อุณหภูมิ สอง องศา คือมันไม่ได้หนาวขนาดนี้นะคะ แต่บ้านเราอะหนาว เพราะฉะนั้นเวลาเรา อ่า ออกมาจากที่บ้านน่ะ เราต้องเสี่ยงว่าอุณหภูมิมันจะเหมือนกันไหม ไหนๆเอาผ้าพันคอมาแล้วก็ใช้เลยค่ะ อุณหภูมิที่นี่กลับกลายเป็น สอง องศา แล้วก็ฝนตกนะคะทุกคน เอ่อ ระยะทางห่างจากที่บ้าน หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร สภาพอากาศมันจะแตกต่างกันมากๆเลยค่ะในบางวันนะคะ คือเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาที่บ้าน ถ้าหิมะตก อากาศจะไม่หนาวมากค่ะ ศูนย์องศา แต่หิมะตกแล้วมันจะ เวลามันมาโดนตัวเรามันจะละลายเปียก ถ้าเปียกมันก็จะหนาวค่ะทุกคน ก็เลยต้องแบบแต่งตัวแบบมิดชิดมากๆค่ะ รถเมล์เรามาแล้วนะคะ พอมาถึงที่นี่ฝนตก <laughs> เราหน้าหนาวจำเป็นจะต้องมีกระเป๋าใบใหญ่มากเลยค่ะด้านหลัง แล้วก็เหมือนต้องมีเสื้อผ้าสำรองเอาไว้นะคะ สำหรับฝน สำหรับร้อน สำหรับหนาว สำหรับหิมะ แต่ใดก็ตาม ตอนนี้เราไปทำงานก่อนค่ะทุกคน มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะทุกคน เรามีเวลาตอนเช้านิดหน่อย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปขายขวดกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขวด เอ้ย เตรียมเสร็จนะ ไม่ได้ขายเสร็จนะ โชคดีที่ที่ขายขวดอยู่หน้าที่ทำงานเลยค่ะ ก็เดินมาประมาณ สองสาม นาทีนะคะ <sighs> นี่คือประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ค่ะ เราก็จะมีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆ ถ้าเราไม่ซื้ออะไร ส่วนของที่เราจะซื้อหลักๆ ก็จะเป็นข้าวสารแล้วก็กับข้าว <chuckles> แบกมาเลยทุกคน <chuckles> เป็นกับข้าวที่เราทำกินกับเพื่อน ส่วนเสาร์อาทิตย์นี้หยุดงานนะคะ ก็เลยต้องเคลียร์ล็อกเกอร์ก่อนค่ะ เพื่อให้มันสะอาดสะอาด อาทิตย์หน้าก็ไม่ค่อยจะได้ขวดแล้วค่ะ คลิปที่ทุกคนได้รับชมคือเป็นช่วง อ่า เดือนธันวาคมแล้วนะคะ ที่นี่จะเงียบมาก ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว แล้ววันปีใหม่และวันคริสต์มาสถือว่าเป็นวันหยุดยาวของคนนอร์เวย์ค่ะ สีสันของช่วงคริสต์มาสค่ะ ประดับไฟสวยงามมาก ที่ขายขวดจะเป็นตู้แบบนี้นะคะ มีอยู่ตามห้างทั่วๆไปค่ะ ส่วนขวดของเรา โอ้โห ทุกคน เรามีเวลา ยี่สิบ นาที ไปอย่างรวดเร็วค่ะ เราจะยังไม่ได้เอาเงินออกวันนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลา เราก็จะเก็บใบเสร็จไว้ สามารถเอาไปซื้อของหรือว่าเอาเงินสดออกได้ ภายในระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ ถุงสุดท้ายแล้วค่ะ ตอนนี้เราได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ โครเนอร์คูณ สามจุดสองนะคะ คูณสามบาทก็ได้ทุกคนตอนนี้ค่าเงินแบบลดมากต่ำมาก เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า เราขายได้เท่าไหร่ เครื่องขายขวดจะอยู่ตามหน้าห้างใหญ่ๆ เกือบทุกห้างเลยนะคะ แล้วก็ที่ขวดก็จะมี ราคาติดไว้ค่ะ อันนี้ก็คือใบละสองโครนนะคะ ประมาณหกบาท หมดแล้วค่ะทุกคน เงินเก็บอาทิตย์นี้ของเรานะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองโครเนอร์ ได้ประมาณห้าร้อยบาทค่ะทุกคน เก็บค่ะ เก็บ เก็บเงินไว้ เดี๋ยววันหลังเรามาเอาเงินออกนะคะทุกคน ส่วนวันนี้เราไม่มีเวลาค่ะ เราไปทำงานต่อกันจ้า มีเวลาอยู่นะทุกคน เราหยอดตู้ไปนิดเดียวเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูของในห้าง ใบเสร็จเนี่ยจะเป็นเรียกว่าใบเสร็จเงินสดนะคะ ซื้อของได้แล้วก็ เอาเงินออกได้ค่ะ แต่วันน่ะเป็นคนขี้อายค่ะ ไม่ค่อยเอาเงินออกนะคะ ชอบซื้อของ เดี๋ยววันนี้เราดูว่าเราจะซื้ออะไรค่ะ ผักผลไม้ที่นี่จะสดมาก ที่เราอยากได้ก็คือข้าวสารนะคะ โหย อันนี้แพงมากทุกคน เราอยากเก็บแบงค์แดงนะคะ เราเก็บแบงค์ แบงค์ ถ้าเราซื้อถุงนี้ เราก็โอ้ย มันใกล้จะปีใหม่แล้วอะทุกคน เราไม่ต้องซื้อข้าวก็ได้นะคะ เราเอาวุ้นเส้นไปทำ ยำวุ้นเส้น นี่มีวุ้นเส้นด้วยนะคะ ยำวุ้นเส้นใส่เห็ดสวีเดนตอนเย็นเดี๋ยวทำให้ชมนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะเอาใบเสร็จที่เราพันขวด ไปจ่ายเงินที่เหลือก็จะเป็นเงินเก็บของเราค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้เก็บแบงค์แดงๆตามความคาดหมาย จะซื้ออะไรก็ตามนะคะ จะต้องพยายามไม่ให้มันเกินแบงค์แดง เราจะต้องเอาแบงค์แดงกลับบ้านให้ได้ นั่นก็คืออันนี้เป็นแบงค์แดงใบที่สองของเดือนนี้แล้วนะคะ ทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเดือนนี้จะได้เงินเก็บจากค่าขายขวดเท่าไหร่ ส่วนเหรียญน่ะจะไม่ค่อยนับเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในกระเป๋าคือหนักมาก น่าจะมีสักประมาณ หนึ่งร้อย โครเนอร์ได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บไว้สำหรับซื้อลูกอมค่ะ <laughs> ชอบซื้อ อ่า ลูกอม แล้วเวลากิน เวลาทำงานต้องมีลูกอมอยู่ในปากตลอดเวลาค่ะทุกคน ก็จะเป็นลูกอมรสมิ้นท์ที่ทำให้มันโล่งคอนะคะ ก็จะเก็บเงินไว้ซื้อลูกอม ถ้าเป็นเหรียญนะคะ แต่ถ้าเป็นแบงค์ชอบเก็บเป็นเงินจ้า ตอนนี้ต้องไปทำงานจริงๆแล้วนะคะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปทำงานกันค่ะ กลับมาถึงบ้านวันนี้นะคะ ควันขโมงโฉงเฉงเลยค่ะทุกคน กำลังย่างเนื้อ แล้วเรานะคะก็มีน้ำพริกกะปิ ถ้วยเก่า น้ำพริกถ้วยเก่าของเรา พิเศษวันนี้นะคะก็คือสะเดาแห้งที่ลวกแล้วตากแดดไว้ค่ะ เวลาเราจะกินนะคะ ก็เอามาแช่น้ำเอาไว้สักหนึ่งชั่วโมง มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน กินได้ อร่อยด้วย กินกับน้ำพริกกะปิ แล้วก็มีผักสดค่ะ วันนี้ผักต้มเรากินหมดแล้วนะคะ รอสเต็กเนื้อ เดี๋ยวหั่นเนื้อ สเต็กหมูนะคะ หั่นเนื้อให้สามีภรรยาชอบกินกระดูกจ้า ย่างผักให้สามีด้วยค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน แครอทย่างค่ะ เวลาเราย่างสเต็กแบบนี้นะคะ สีในจอจะดำเกินนะ จริงๆไม่ดำนะ ก็จะหั่น ส่วนมัน ส่วนเลาะส่วนมันออกค่ะ สามีผู้ไม่กินมันนะคะ กินแต่เนื้อล้วนๆทุกคน ฝรั่งส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนเราชอบกินกระดูกและ มัน <laughs> ส่วน ส่วนที่เขาทิ้ง เราชอบกิน นี่นะคะ ก็ต้อง หืม ท้องร้องเลย น้ำลายไหล หอมมาก ย่างแค่ใส่เกลือกับพริกไทยค่ะ มาดอะคลอ บอกสามีว่ากับข้าวเสร็จแล้วนะเธอ เขาดูทีวีอยู่นะคะ มันจะมีมันอยู่ข้างๆ ต้องเลาะออกค่ะ เขาไม่กินค่ะทุกคน นี่ค่ะ เขาจะไปกินหน้าทีวีนะคะ ส่วนเรากินกับผักสดเยอะแยะ น้ำพริกกะปิ แล้วก็ สะเดาค่ะทุกคน แค่นี้ก็อุ้ยอร่อยฟินเลย พร้อมกับฟัง อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมไปด้วยค่ะ ได้เวลากินแล้วค่ะ กระดูกเรามีไว้แทะ กินกับมะระ น้ำพริกกะปิ ผักชีด้วย ต้นหอมก็มี อืม เวลามีน้ำพริกอยู่หลังเลิกงานเนี่ยก็คือ สบายค่ะทุกคน น้ำพริกกะปิมะระนะคะ แทะกระดูกหมูย่าง ต้นหอมใครชอบกินบ้าง สะเดานะคะ กินส่วนที่ใบมันร่วงก่อน ขมอร่อยเหมือนเดิมค่ะ จริงๆแล้วเราซื้อสะเดาสดก็ได้นะคะ มีขายแล้ว วันนั้นที่เราไปซื้อของ เห็นค่ะ แต่ว่านึกได้ว่าตัวเองมีสะเดาแห้งกินก่อน กินของเก่าให้หมดก่อนทุกคน กลับเมืองไทยทุกปีจะกลับช่วง หน้านี้ หน้าเกี่ยวข้าวเดือนธันวามกรา ยังมีสะเดาอยู่จะลวก แล้วตากแดด เอากลับมาด้วยทุกครั้งเลยค่ะ เพราะชอบกินมาก เมื่อก่อนแม่อยู่ก็คือแม่ตากไว้ให้เยอะเลยค่ะ ตากทีละแบบ เอากลับมาถุงใหญ่ๆเลยทุกคน มีผักชีลาวด้วยลืมกิน อืม อร่อย กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ต่อค่ะ ลูกพร้าว ฝีมือสามีเป็นคนซื้อและเลือกให้นะคะ เย็นวันนี้ ก็ไปทำงาน แบบโหกินได้ไหมเนี่ยมันแข็งค่ะทุกคน แต่ว่ามันจะมีไอ้สายพันธุ์ที่กินแบบกรอบๆได้นะคะ นั่นแหละ เขาซื้อมาให้อย่าไปบ่นเยอะทุกคน ไอ้เราก็ชอบกินซะด้วย รอให้สุกก็ไม่ทันซะด้วย เพราะว่าไอ้ที่วันซื้อมากิโลหนึ่ง กิสองกิโลเนี่ยหมดแล้วนะคะ เนี่ยมันเป็นแบบเนื้อกรอบๆค่ะ อืม มันจะมีแบบ กรอบแล้วฝาด น่าจะเป็นสายพันธุ์ หรือว่าเขาเก็บตอนมันอ่อนมากก็ไม่รู้ค่ะ แต่อันนี้คือ กรอบและหวานมากค่ะทุกคน เนื้อฉ่ำมาก ฟีลเหมือนกินลูกท้อค่ะ ใครชอบกินลูกท้อบ้าง อืม เมื่อเช้าสามีไปส่งค่ะ ก็คือวันวันนี้เขาหยุด แล้วเขาจะต้องเอารถไป ไป อื ตรวจเช็คสภาพค่ะ ที่เมืองหนึ่ง ซึ่งมันจะผ่านเมืองลิ เอ่อ ผ่านห้างลิลเด ที่วันชอบซื้ออาหาร เป็นห้างของประเทศเดนมาร์กมาเปิดในสวีเดนนะคะ แล้วมันจะมีผักสดผลไม้เยอะมากก็ฝากให้เขาซื้อ เขาถามว่าจะเอาอะไรบ้าง ฝากปลา ปลาซาบะที่แดดเดียวรมควัน แล้วก็บอกเขาว่าผลไม้ผักอะไรก็ได้ที่เธอที่เธอคิดว่าฉันชอบอ่ะ เพราะเขาเห็นว่าเราจะชอบซื้ออะไรซ้ำๆค่ะ เขาก็เลยซื้อมาให้ พร้อมกับ ลูกพลับ Vill du ha det? เออเออเออ bara för mig เออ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 
Ja, det är bra det.
อืม อืม ก็เลยได้พลับไปด้วยค่ะ ได้ผักผลไม้มาหลายอย่างเลย แล้วก็เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้ให้ชมแล้วก็จะรีวิวให้ฟังเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ต้องนอนอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ตื่นเช้าไปทำงานกันต่อ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่ มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน